อย่าไปก่อนเลยน้องๆหยุดก่อนลูกน้องกันพักใหญ่กว่าลูกยังไม่หายเลยหายแล้วอะไรหายแล้วขนาดนั้นโอ้อยก็เคยกินมนั่เย็นโอ้หายกันหมดทุกคนแล้วมีบโมเด็คนเดียวยังไม่หายไม่ยังไม่ถึงครึ่งคตอนนี้แค่ตัวอย่างนี่เฉยยังไม่ได้เด้อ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  วัเอดีาค่ะน้องเฟิร์นมาเล่นเกตบอลที่ดังอีค่ะสวัสดีครับวันนี้ก็พาไี่เฟิร์นมาเล่นอีกรอบนะครับเมื่อวานเล่นแป๊บเดียวนะครับพอดีเขามาประชุมที่นี่นะครับเราก็ได้เล่นแค่ประมาณสิบกว่านาทีครับเราก็ได้กลับกันครับวันนี้น้องเฟิร์นไม่พอใจนะครับว่าได้เล่นน้อยเกินไปนะครับวันนี้ก็มีพี่อะไรนะมาเล่นด้วย โตและพี่พี่บูมิครับผมก็จะเืมีเดิมนะครับผมสนหมเอาไม่เซื่อทำไม s o มนุ่าน่สเก็ตคสเก็ตมนค่ะกินเลยเตรียมเตือเตรียมเตื้ใครยไมเบื่อก็ะสเก็ตตัวเองไปตามพี่นะครับผมโอเค โอเคไปเลยค่ะยกไป,ยกไป,ย,กไปยกไปอ่านะเดี๋ยวพี่ก็จะตามถ่ายน้องไม่เฟิร์นนะครับเดี๋ยวพี่ขอไปหยิบบอร์ดนะครับสักพักนึงเ,เดี๋ยวไปหยิบบอร์ดก่อนเขาจะตามน้องไม่เฟิร์นไปครับผมไปไปให้ไปมิ๊กแม็กให้หน่อยอา,าย,อยอโยกไหมนี่ไอพี่ปล่อยมือนะปล่อยนะไป ยกมายกมาโ,ยโ,ยโอ้ระวังก้อนหินเะฮ้ยพอเหตุแบบพี่น้อยไหมอ่ะมันมันไม่แดงอ่ะเขาต้องโยกสเหตนะุดูถ้าไม่โยกก็ไม่แรงเห็นนะองเจะเอาแบบเพราะเหต่เโรอก็ดีดดูดีดส่งตัวดีไม่เอาแบบนั้นมันจะล้ม อันนั้นล้มนะไปไม่ปล่อยลนะได้เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกไม่นช่เหมือนเดิมอีกแล้วโยกสิลูก <ไป S 1> เร็วอยู่เร็วอยู่เ,เจ็บมากเจ็บเจ็บตรงไหนเท้เาย,ยืนนี่เฉยเฮ้ยมาเนี่ยมาเนี่ย

ไปกันนีไปพี่เรียกพี่เรียกพี่ทุก่ะเรียงเยงหน้ากระดานนวเร็วจะถ่ายให้ไปจะตามยวตามสูตรไปความยังเรอยบร้อยคไปก็ให้เพื่อนก็ไปนะครับยา ก็ตามไม่ทันครับไปแล้วไปถึงนู่นเลยครับไีก่อนไปเข้ากลางไปก่อนนะครับตอนนี้แฮปปี้กันตอนนี้โอ้ยระวังระวังอย่าเร็วมากตามไม่ทันมีพี่มาเตะบอลด้วยนะครับวันนี้แค่นันมาครับแันดันเลยที่แรกของเราครับ อะไรอย่าชนอย่าชนยาชนด้เดี๋ยวนี่ก็ตามตู่น้องเฟเมาแล้วพูดหน่อยน้องเฟเฟยพูดหน่อยพูดหน่อยสีเทาตาสีเทาตาเทาตา เหนื่อยก็พักก่อนนะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยพักก่อนเดี๋ยวน้ำไม่ให้กินน้ำกมานั่งนี้นะไมานั่งตรงนี้เอาไปพาน้ำไให้กินนี่ไงเริ่มใหญ่กันแล้วครับพักเบรกนะครับดื่มน้ำพักนะครับพี่ไปก่อนเลยน้องๆหยุดก่อนลูก้องมันพักใหญ่ก่อนลูกยังไม่หายเลยหายเร็วอะไรหายเร็วขนาดนั้นโอ้ยก็ใครกินน้่งกินโอ้หายกันหมดทุกคนแล้ว มีโมเตคนเดียวยังไม่หายโมเดตจะตามทันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยพี่็่ชั้ยอเฮ้ยเฮ้ยเ้มาเไิ่ม้นเลยแล้วันนี้พวเพื่อนเอาสกูตเตอร์นะครับจะได้ทันที่นะครับวันนี้ได้ได้ได้มาเราเล่นแบบเดียวยได้ได้สิกว่านาที เราปิดสนามนะครับแล้ก็ถือกล้องวิ่งตามถ่ายนะครับภาพอาจจะสั่นๆไปนิดนึงนครับว้าวไอ้กระดามไปแล้วบว <c oughs> มเราก็มาแล้ว้ช่พี่เขามาโชว์ท่าก่อนมา เอาปืนรอก่อนนะพี่เขาโชว์ท่าตรงนี้ก่อนเอกใช่ใช่เอาเพื่อนรอก่อนลูกอพี่เขาวอร์มก่อนวันนี้มาดูพี่ครับจะโชว์ท่าสแนปโคตรเท่นะครับให้ดูครับเหนื่อยเหนื่อยค่อยรอดูกันครับโคตรดีเนี่ยไม่เป็นไงรู้สึกว่าเพื่อนเริ่มมหอมนะครับ ตามลงไปเปิดองไหมนะครับเอ้ยวันเรามาได้เล่นแค่สิบนาทีครับหนึ่งกองาก็ได้เล่นเอาเฟื่อขึ้นแล้วโาอ้ยได้ไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ลงกอนเปลี่ยนทิศทางก่อนลูกอ๋อได้อยู่ไปเลยไปเลยเอพี่บูแล้วก็ไปแล้วครับ

อ้พี่เขาคล่องมากเลยครับอีกหน่อยน้องเฟิร์นก็ทำได้แล้วเร็วฝึกได้เร็วยกดีๆเลยเห็นพี่เขาทำดูพี่เขาเนะี่ยโอเคน้องเฟิร์นลงจากบอร์ดแล้วครับตอนนี้อ่าพี่ลองแชร์ฟหน่อยพี่แชร์ฟหน่อยน้องนเริ่ได้เจ็บด้วยเริ่ไ มีกระสุนนะครับนครับล้ไม่เจ็บด้วยของเงินเฟินก็เรื่อยนะครับเจ็บนิ้วเจ็บนิ้วโอ้ยได้นเฟินพักก่อนครับเงินเฟินพักก่อนแป๊บนึงครับผมไปนักการเรียนหน้าหนูเอ้าเอาเลยนะผมก็จะตามพี่เข้าไปเอ้ยออาขากล่องเดี๋ยวไปก็จะเล่นสักครักหนึ่งนะครับเพื่อนก็ให้เล่นกับเพื่อนไปก่อนนะครับมาเล่นกับเพื่อน ทำหน้าเลยไม่แข็งหรอกนี่ไงเกมของเคอกเลยเด็กชั่วเกย อย่าไปลงมนะมิงพูวิ่ีแล้วอย่าไปเล่นนะไรอะไรมีขี้หมานะไม่เล่น ก่อนหนาวจะใสมานั่งตรงนี้เลยหอาสเก็ตมาเดี๋ยวรถเย็บพังเลยนะไอสเก็ตเราไว้ตรงนี้เลยนั่งเฉยเออันนี้าสอดเชาแล้วเ๋ยวแต่ไม่ได้ใส่รังรูงห้ามออกไปนะหนอาวจะใช่ไนี่่มา ไปไหนไปไหนพี่ออหนร่านเรๆๆตอนนี้พี่อาชีพก,ก็มานะครับพี่มาแต่คชิป ก่อนหน้านี้นะครับน so so oh anyway> yeah, e like ี่พี่ชีก็เพิ่งเรียนพิเศษมานะเพิ่งเรียนจากเรียนพิเศษนะวันนี้ก็มาเล่นกับน้องเฟิร์นนะครับน้องเฟิร์นยังไงวันนี้พี่ชี้เราก็มานะครับเนี่ยจากคลิปที่แล้วนะครับจำพี่ชี้ได้ไหมลูกจำได้ออจำได้อยู่นึกว่าลืมกันซะแล้ว

เต้นมอนเดิมไม่พังจม่พริงาไงล่ะนี้ไม่ได้พังครับมันมีเกลียวไม่ได้พังนะแกงเด็กแกงเด็กนะครับแกงเด็กแกงเด็กครับมันเป็นเกลียวขัดเ็นได้ อันนี้เด็กก็เริ่มใหญ่กันนะครับก็เริ่มดึกแล้วครับอีกสักพักก็จะพาไปเปิดกลับนะครับผมก็ให้เล่นสักพักนึงนะครับตอนนี้เด็กก็กำลังคุยกันนะครับพ่อไม่เพลินผ่านกฎแลนะพ่อไม่เพลินตัวกินปินอย่างเดียวเด็กตัวพ่อไม่เพลินนี่ขผ่านกฎแลวคุณมมงพอแล้วนึ่งสอง

บไปอีกแล้วเดีวคันบกัานพี่ก่อนนะไปล้วเหรอไปรอพี่เลย บูมใช่ไหมชื่อบูมใช่ไหมที่บูมที่บูมหมือนน้องไอเปิดน,นะครับตอนนี้ไม่เปิดก็สป้บเตอร์นะครับเดิมเนี่ยก,กันแล้วแต่พักก็จะกลับกันแล้วง่ายๆมาลับแล้วใช่ไหมฮะบูมีแม่มารับแล้วครับผมตังคนู้ ร้อยแล้วครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เดี๋ยวน้องเฟิร์นมาเล่นวันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเข้าไปดูส่งข้อความมาในใต้คลิป <c oughs> ใช่คอมเมนต์แยกไม่เปลี่ยนหยาบยาหอมขี้ทิ้งเนี่ยหยาหัวหยาที่นั่นเนี่ยตอนนี้เราก็เล่นกันนานพอสมควรนะครับผมตอนนี้ <c oughs> เลี้ยวชิปออกมาแลบบ้มาเล่นกับน้องเฟิร์นนะครับหลังจากเรียนพิเปลี่ยน ตอนนี้เราก็จะขอจบคลิปนะครับเพราะว่าเล่นนานนะครับเพราะว่าเรามาไม่ได้เล่นวันนี้ก็เล่นอยา่างคึกใจเลยใช่ไหมครับน้องเฟิร์นตกใจว่ดแกมันต้องมาเลยค่ะนอยยเร็วจบคลิปแล้วน้องเฟิร์นสวัสดีค่ะนอยนบอนอส,ส,อยส,สบรรยากาศไม่บอย,บยจะลืมกดติดตามน้องเฟิร์นด้วยนะครับวันหน้าเราจะมาทำกิจกรรมต่างๆแล้วใครมารอดูอน้องเฟิร์นว่าจะไปไหนกันบ้างนะครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ,คะ,คะบ๊ายบาย